ข้างหน้ากูมาแล้วนะ จะกรู วู้ฮู้
รอรอคนไม่ติด
โอ้โหป้ายควยเลยใครตั้งไว้วะ
แม่งเอ้ยด่านนี้ไม่มีกังหันแล้วใช่ไหม
Three, two,
จริงอะ
one, go!
เฮ้ย
ว้าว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  ว้าว
โอ้ยสูงเกิน จุกกู หน้าเป็นยัง
เอาละมีโค้งตลอดเท่
แล้วแล้วแล้ว
โอ้โห
ไม่อยากเห็นชุดพี่อังเลยพี่มันทำให้ผมดูโง่มากเลยชุดผมเนี่ย
หน้าเนี่ยเห็นปะ
ใครที่โหลวะ
ให้ทีเดเพิ่ม
อะไรเงี้ย
เย้อันนี้น่ารักสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยโอ๊ตเลยแต่เพิ่งจะแซงกูเมื่อกี้
ไอ้ที่บอกว่า
เฮ้ยหลบเด้หลบน้องน้องหลบหน่อยน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแคนดี้มาไงวะ นั่นน่ะสิ
มาหน่อย
ไปแล้วจุกรูจุกรู
ทีเดียว
แล้ว
ถือปืน อ๋อนิ้วกลางนะแต่
ไอ้พี่ตีลังกาแล้วก็
Let's go down
เลยเลยไอ้เหี้ยเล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 ย
เลยไหมไอ้ไหม
แต่ว่าโค้งนี้มีคนแหกแน่เลย
เยี่ยมหมายแม่งล้มแล้วยังจะเป็นภาระคนอื่นอีก
เอาใครใครที่หลบ
กู
เอาพี่โทษ
ถ้าพลาดจุด checkpoint เราก็ต้องวนกลับไป
Let's go it down
อ้าว จำเป็นต้องขึ้นด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตวิ่งวิ่งเหี้ยอะไรเลย
ไม่เลย
Easy.
เอาที่สี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยอย่างนี้ที่หนึ่งก็ที่หนึ่งก็เคเคนี่ครับ
ลวกกันทุกคนเลยดีกว่า
ผมอะแชมป์มอไซค์อะ
เอ้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นั่นไงมีคนลงไปหาซูชิแล้ว
เหี้ย
ที่ด่าด่าผ่านด่านี่นี่
ไอ้ไม้ไอ้ไม้มึงเห็นไฟท้ายกูปะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกูไม่กูไม่ตีโค้งละไม่ไม่ไม่ตีลังกาแล้วไม่เอาละ
รีบมานะรีบมานะเครื่องพี่ร้อนมากเลยตอนนี้
มอไซค์คันนี้แม่งไม่ดี
มันคันเดียวกันหมดทุกคนพี่ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เอาจบแล้ว
ที่หนึ่งมีรอบเดียว
เฮ้ยเดียว
ไม่ตอนนี้แป๊บเดียวเอง
เอาว่ะเคเคทำได้ว่ะ
เลิกตีลังกามอไซค์ทุกด่าน
หวานในที่สุดเราก็ได้เห็นท่าชนะของเคเคเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนในวันนี้
ยังมีมอไซค์อยู่เลย
มีตลอดไป
คืออันเนี้ยแบบเกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแม่งมอไซค์ทุก
ไอ้เชี่ยมอไซค์อีกแล้วมึงบ้าปะเนี่ยไปเดี๋ยวรอบหน้ามึงเจอ
เล็กโทเล็กโทเล็กโท
เล็กโทอะไรวะเล็กโทสเปกเหรอ
ความรักอันดับวันที่สาม
Round two. Fight.
โอ้ย
Three, two, one, go!
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรช้าเลยสัตว์
I believe I can fly. I believe I can touch.
ตีลังกามันไปไกลว่ะ
เดี๋ยวรถอะไรเนี่ย
อะไรเคอะไร
สบายสบาย
ล่วงแล้วคนนึง
ยังไม่ตกยังไม่ตกเกมมันแต่โชว์นิ้วกลางใส่พี่จอยลืมดูเลน อุ้ย
เลิกตีลังกาตลอดชีวิตเลยครับทุกคนจำไว้
เฮ้ยนี่มันกะลาแลนนี่หว่าด้านขวา
เอ้ย เอาว่ะ
ข้างหน้ากูมาแล้วนะ จะกรือ
ตีลังกาไปเองทุกคนผมไม่ต้อง
ความเร็วอ่ะมันเป็นเรื่องของปีศาจแฟร่
ปีศาจอย่างนั้นหรอปีศาจอย่างนั้นหรอ
โชว์นิ้วกลางใส่ให้ทีนึง
ข้างหน้าคุณเร็วจังไง
เอ้ย
รอรอเขาด้วย
โอ้โหป้ายควยเลยใครตั้งไว้วะ ขอยหล่น
ทางอะไรเนี่ย
ไอ้กูไม่เห็นที่โหลเลยว่ะ ที่โหลมันอยู่ในแบบนี้อยู่ปะเนี่ย ไอ้กูไม่เห็นที่โหลเลยว่ะ
ไม่เกือบแล้วกู
ยังทำอะไรพี่
เกือบแล้วกูเมื่อกี้
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
รถ
โอ้โหอย่างชอบ เอาโดนชนหยุดเลย
แตกเลยเอาวะ
โอ้ โอ้โอ้
ต้องรีบเป็นจักระ
เอาไปเลยเอาไป เอานิ้วกลางไปได้เลย
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยเอเคเขาที่หนึ่งเหรออ๋อไม่ใช่
โอ้ยนี่มันด่าน
จำเป็นต้องเกิดไหมตรงนี้
มันจบเลยดีกว่า
โอ้โหแล้วกูที่โหล
ทำไมมันหอมหวานอย่างนี้วะที่หนึ่งอะ
เคที่หนึ่ง
เฮ้ย เอ เคที่หนึ่งว่ะ เฮ้ย เอ เคเอาเรื่องว่ะแน่นอน
ต้องเล่น ด่านนัว
เฮ้ยจะเรียกตัวเองว่าเมนนะ JAIRAW ท่านนายยังได้ที่โหล
มึงรู้ไหมกูลงไปจุ่มทะเลรอบหนึ่งเมื่อกี้ ตายด้วย
ไปหาไปหาหูฉลาม
ไอ้เหี้ยแม่งสะดุดหินแล้วหน้าแม่งจุ่มทะเลแค่ตายไปเลย
กรูจะกรูจะกรู เออเออเออ